สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางกันต่อครับ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์คำนวณครับ ผมเริ่มลงแนวทางของอาจารย์งวดนี้จะเป็นงวดที่สามแล้วนะครับงวดใหม่นี้เรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดนึง หนึ่งพฤศจิกายนครับหวยออกศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ห้าของอาจารย์มีเจ็ดสามตรงนี้แล้วก็เก้าห้าตรงนี้ครับ สรุปแล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดล่าสุดครับคือใบนี้ สิบหกพฤศจิกายนหวยออกเจ็ดหกหนึ่งห้าเจ็ดชุดสองตัวของอาจารย์ไม่เข้านะครับคุณผู้ชมแต่ที่เข้าเข้าเป็นชุดสามตัวตรงนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสองงวดหลังสุด งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับหนึ่ง สิบสอง หก สี่ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับคุณผู้ชมจะแคปหน้าจอใบนี้ไปก็ได้นะครับขยายใหญ่ดูเพิ่มเติม ใบเต็มก็คือใบนี้ ชุดฟันครับอาจารย์ให้ฟันมาที่หกสามห้า ชุดสองตัวของอาจารย์ก็มี หกสี่ สี่ห้า หกห้า สี่แปด หกศูนย์ สี่ศูนย์ครับด้านล่างสุดชุดเดียวครับหกเจ็ด ตามนี้ครับแนวทางชุดสองตัวของอาจารย์ด้านล่างครับจะเป็นแนวทางชุดสามตัว สามชุดสามหางด้วยกัน ก็จะมีสาม หก แปด สี่ เจ็ด ศูนย์แล้วก็สาม แปด ศูนย์ครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์คำนวณ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของพี่หนุ่มคนเชียงใหม่ ใบแบบนี้งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชม จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์เข้าเจ็ดห้าตรงนี้ครับ แต่ก่อนผมก็ลงให้อยู่เนาะมาพักหลังก็ไม่ค่อยได้ลงครับเพราะว่าไม่เจอ งวดใหม่ก็คือใบนี้ครับหนึ่งธันวาหกสี่ ใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับเลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็จะมีดังนี้ครับ มีสี่ศูนย์ ห้าหก ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดครับคุณผู้ชม สี่ศูนย์ ห้าหก ห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ด เป็นแนวทางสองตัวบนล่างครับ ตามนี้ครับแนวทางพี่หนุ่มคนเชียงใหม่ ใบเต็มก็คือใบนี้ครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดมินโฮ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับอาจารย์บอกว่า ให้เด่นหนึ่งกับสามนะครับวิ่งอ่าฟันวิ่งรูดหนึ่งครับคุณผู้ชม เลขชุดสองตัวของอาจารย์ตรงนี้ก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปดครับอาจารย์บอกว่าอัดเน้นๆหนึ่ง สาม ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ส่วนงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดน่าจะหลุดนะครับทุกท่านครับแต่เลขเด่นของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์คนคอหวยโค้งสุดท้ายล่างกันบ้างครับ แนวทางที่อาจารย์ให้มาครับสามหนึ่งตรงนี้อาจารย์น่าจะเน้นนะครับมีกรอบสี่เหลี่ยมสองกรอบด้วยกันถัดลงมาก็มีแปดหนึ่งครับ ห้าหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งตรงนี้ครับ ดูเหมือนว่าหลักหน่วยอาจารย์วางแนวทางไม่ที่หนึ่งตัวเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมหลักสิบก็มีสาม ห้า แปด สี่ ตามนี้ครับแนวทางโค้งสุดท้ายคนคอหวยล่าง ใครถามใครรอมารับไปนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสรุปล่างของแอดคมกันบนนะครับคุณผู้ชม เข้ามาแล้วสองงวดนะครับผมก็ลงให้เนาะ ซ้ายมือครับหวยออกเก้าห้าล่างก็ผ่านนะครับ ตรงกลางครับก็คืองวดที่ผ่านมาสิบหกพฤศจิกายนของอาจารย์ก็เข้าห้าเจ็ดล่างครับคุณผู้ชมเข้าล่างสองงวดแล้วนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้หนึ่ง สิบสอง หก สี่ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นเลยครับมีอยู่ทั้งหมดแปดชุดแปดหางด้วยกัน อย่าลืมกันบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันใบเต็มก็คือใบนี้สรุปล่างกันบนของอาจารย์ครับก็จะมีหก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ดครับ ตามนี้ครับแนวทางสรุปล่างกันบนของแอดคม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของ @IQ Idea นะครับคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับคุณผู้ชมครับลงให้งวดแรกก็คืองวดที่ผ่านมาเนาะของอาจารย์เข้าหนึ่งหกตรงนี้ครับ หวยออกเจ็ด หก หนึ่ง ห้า เจ็ด แต่ว่าแนวทางของอาจารย์เข้ามาแล้วสองงวดนะครับเท่าที่ผมตามดูเนาะ ซ้ายมือสุดครับของอาจารย์มีเจ็ดสองตรงนี้แล้วก็เข้าชุดสามตัว ถัดมาอีกของอาจารย์เข้าห้าเก้าล่างนะครับ แล้วงวดใหม่ล่ะอยู่ไหนอยู่ข้างด้านบนครับคุณผู้ชมอาจารย์ก็ให้มาแล้วนะครับหนึ่ง สิบสอง หก สี่ แนวทางของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยครับชุดสองตัวด้านบนที่อาจารย์ติดดาวมาให้ก็มีแปด สาม เก้า สาม ถัดลงมาครับก็จะมีศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สอง เจ็ดชุดสามตัวจะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับคุณผู้ชม ใบเต็มก็คือใบนี้ แปดสาม เก้าสาม ติดดาวครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สองเจ็ด ชุดสามตัวก็มี หกแปดสาม หกเก้าสาม เจ็ดแปดสาม แล้วก็ เจ็ดเก้าสาม ครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ งวดใหม่ชัดเจนครับ หนึ่ง สิบสอง หกสี่ ใครรอมารับไปนะครับ มาแล้วแนวทางของ แอด ไอ คิว Idea ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยนะครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ แอดจันดารานะครับคุณผู้ชม มีแอดใจดีมีอาจารย์ไทยดีใจดีนะครับ บอกว่าใบนี้เป็นของแท้แล้วนะครับทุกท่านครับ ก่อนหน้านั้นจะมีของปลอมหลุดออกมา ผมก็ไม่ได้เอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เรามาดูแนวทางของอาจารย์กันครับ ชุดสามตัวของอาจารย์ก็มี หกหนึ่งห้า หกห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสี่ หกสี่เจ็ด แล้วก็ หกหนึ่งสี่ หกสี่หนึ่ง ครับ ดูแล้วแนวทางของอาจารย์จะมีอยู่สี่ชุดด้วยกันเนาะมีตัวกลับด้วยนะครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับ ถ้าชอบแนวทางชุดนี้ของอาจารย์ก็ลองนำไปพิจารณาดู ถัดมาอีกใบก็จะเป็นใบนี้ครับ อาจารย์น่าจะเน้นมาให้แล้วนะครับ ก็มี หกหนึ่งห้า กับ หกห้าหนึ่ง นะครับ ใบนี้วันที่ชัดเจนเนาะ หกหนึ่งห้า หกห้าหนึ่ง ครับ ชุดสามตัว อีกใบก็จะเป็นใบชุดสองตัวนะครับคุณผู้ชมก็คือใบนี้ครับ อาจารย์ให้ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง มาครับ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ดารา ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ผมก็รวมมาให้แล้วครับคุณผู้ชมแคปใบนี้ไปก็ได้ครับ ชุดสองตัวครับ ชุดเต็มชุดตัดครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีนะครับ หรืออีกหนึ่งชื่ออาจารย์น่าจะใช้ชื่อนี่นะครับคุณผู้ชม บี แอนด์ วาย ครับ เป็นข้อมูลชุดสองตัว ดูแล้วน่าจะกันได้หมดทั้งบนทั้งล่างนะครับ อาจารย์ให้มาสามงวดเลยครับคุณผู้ชมจนถึงปีใหม่เลยเนาะ งวดที่จะถึงนี้ครับ หนึ่ง สิบสอง หก สี่ อยู่ด้านบนสุดครับคุณผู้ชม แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะมีดังนี้ครับ อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ มี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สี่ ห้า สี่ เก้า แล้วก็ ห้า เก้า ครับ ตามนี้ครับ งวดใหม่ หนึ่ง สิบสอง หก สี่ คุณผู้ชมแคปหน้าจอใบนี้ไปดูก็ได้นะครับ ได้ทั้งสามงวดเลย หนึ่ง สิบสอง สิบหก สิบสอง แล้วก็ สามสิบ สิบสอง ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ งวดเก่าก็คือใบฝั่งทางซ้ายมือนะครับสองตัวบนตรงๆของอาจารย์มีหกหนึ่งครับที่เข้าครับตรงนี้ หวยออกเจ็ดหกหนึ่งห้าเจ็ดนะครับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็มีสามเจ็ด เจ็ดสอง เก้าสี่ หนึ่งสี่ เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่ครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทองก้อนสองตัวบนตรงตรง ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดญ้ออินเตอร์ใครรอมารับไปนะครับมาแล้วอาจารย์ก็ให้มาแล้วนะครับ เรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดหนึ่งซ้ายมือครับหนึ่งพฤศจิกาของอาจารย์เข้าเก้าห้าครับคุณผู้ชม ตรงกลางงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าชุดสามตัวแล้วก็สองตัวบนเลยนะครับ ของอาจารย์มีหกเจ็ดหนึ่งครับกับหกหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้ครับที่ทางตัวเลขของอาจารย์งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือสุดเลยครับหนึ่ง สิบสอง หก สี่ คุณผู้ชมจะแคปหน้าจอใบนี้ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ ใบเต็มก็คือใบนี้ ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับ ตามนี้ครับอาจารย์ให้เด่นบนมาที่สองกับแปดฟันสองครับชุดเน้นของอาจารย์ก็ห้าสองแปดกับหกสองแปด ชุดกันอยู่ด้านล่างครับสามสองแปด สี่สองแปดแล้วก็เจ็ดสองแปด ตามนี้ครับ ถัดลงมาอีกก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีสองห้า สองหก สองแปดครับข้อมูลล่างของอาจารย์อยู่ตรงนี้ อาจารย์ให้เด่นล่างมาที่ศูนย์กับเจ็ดฟันเจ็ดครับเลขชุดก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ด้านล่างสุดครับก็จะเป็นชุดฟันบนของอาจารย์ครับห้าสองแปด สองแปดครับ ข้อมูลล่างอาจารย์ให้เด่นมาที่เจ็ดศูนย์ครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับ แนวทางของแอดญ้ออินเตอร์ใครรอมารับไปนะครับมาแล้ว ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับสวัสดีครับ